คณิตศาสตร์ 2 นะครับ A-Level เนาะปี 68 นะฮะ ข้อที่ 20 อันนี้เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ ข้อนี้น่าทำคะแนน ดูโจทย์กันนะครับ เขาบอกว่าในห้องเรียนขนาดเล็กห้องหนึ่งมีนักเรียนชาย 4 คน นักเรียนหญิง 5 คน ทั้งหมด 9 คน ได้ยินเสียงประกาศให้ส่งตัวแทน 2 คนไปหาครูใหญ่ที่ห้องนะครับ ความน่าจะเป็นที่ตัวแทน 2 คนเป็นนักเรียนที่เพศต่างกัน เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์เขาถามความน่าจะเป็นนะถามความน่าจะเป็นก็แสดงว่าต้องมี sample space event เนาะอ่ะเรามาโน้ตกันก่อนนิดนึงนะครับ เขามีนักเรียนชายทั้งหมด 4 คน แล้วก็มีนักเรียนหญิงทั้งหมด 5 คนนะครับ รวม 9 คน เลือกกี่คน เลือก 2 คนนะครับอ่ะแล้วเนี้ยโจทย์เนี้ยมันเคยมีออกหลายครั้งแล้ว บางครั้งมันใช้การเรียงสับเปลี่ยน มันใช้การเรียงลำดับ บางครั้งมันใช้การเลือก จะรู้ได้ไงว่าอันนี้เรียงหรืออันนี้เลือก เลือกก็คือจัดหมู่ใช่ไหม ข้อนี้ต้องเป็นกฎการเลือก เพราะเขาไม่ได้ระบุว่า 2 คนไปทำหน้าที่อะไรแบบเฉพาะ เข้าใจไหม เขาไม่ได้บอกว่า 2 คนไปเป็นหัวหน้าคนหนึ่งเลขาคนหนึ่งนึกออกไหม เขาไม่ได้ระบุ ถ้าเขาระบุเนี่ยมันจะมีการจัดลำดับด้วย แต่ทีนี้เขาเหมาเหมาไป เหมาเหมาไป 2 คน มันก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่หยิบไพ่2ใบพร้อมกัน นั่นเอง ไม่รู้ว่าใครจะมาก่อนมาหลัง ซึ่งมีค่าเท่ากันแหละ ถูกไหมฮะ เพราะอันนี้เขาใช้กฎการเลือกนะ การจัดหมู่ ทีนี้ครูก๊อบจะเขียนอย่างนี้เลยว่า ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ย ก็คือจำนวนเหตุการณ์หารด้วย sample space นะครับ ซึ่งทำแบบง่ายๆ สั้นๆ ก็คือคิดไปเลยว่า sample space คือการเลือก 2 คนเนี่ยเลือก 2 คนจาก 9 คน ดังนั้น sample space ก็คือ 9c2 เห็นไหม เดี๋ยวค่อยมาคิดเลขนะฮะ จบแล้ว sample space จบแล้วนะครับครูก๊อบคิดไปเลยทีเดียว ในขณะที่ event คืออะไร event ต้องมีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงอย่างละ 1 คน เนี่ยเลือกมาอย่างละ 1 คน แต่ชายเนี่ยมีกี่คน ชายมี 4 คนก็เป็น 4 เลือก 1 หญิงมี 5 คนก็เป็น 5 เลือก 1 เสร็จแล้วครับนะฮะสองขั้นตอนเนาะ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 นะครับ นี่คือขั้นตอนที่ 1 ส่วนนี้คือขั้นตอนที่ 2 เมื่อเราทำ2ขั้นตอนเสร็จเราก็เอามาคูณกันไง จบ 4C1 ได้ 4 นะครับ 5C1 ได้ 5 ส่วน 9C2 คืออะไร คือ 9 แฟกนะครับ หารด้วยอะไรครับ หารด้วย9ลบ2เห็นไหมหารด้วย9ลบ2ก็คือ7แฟก กับ2แฟกนี่คือข้างล่าง ที่เหลือก็เป็นการคิดเลขแล้วนะครับน้องๆไม่ยากเนาะ อ่ะ4คูณ5อย่าเพิ่งคูณเดี๋ยวมีเลขอย่างอื่นให้ตัดหรือเปล่า9แฟกก็ตัด แจกออกมาเป็น9 8 7นะฮะแล้วก็หารด้วย2แฟกก็คือ2แล้วก็7แฟกก็ยังอยู่ ก็เอามาตัด เห็นไหม นะครับเอามาตัด4ตัดกับ82ตัดกับ8เหลือ4 4ไปตัดกับข้างบนก็หมด ดังนั้นจะเหลือข้างบนเป็นเลข5ข้างล่างเป็นเลข9นี่คือความน่าจะเป็นของข้อนี้จบแล้ว นะฮะ ก็ตอบ5ส่วน9นะครับช้อยที่4เรียบร้อยอันนี้ทำแบบรวบลัด นะมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับน้องๆแต่ว่าต้องไปฝึก ทำให้เข้าใจนิดนึงนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า เราเข้าใจข้อนี้น้องๆจะใช้เวลานิดเดียวเองคือโจทย์เรื่องความน่าจะเป็นเนาะ ข้อดีของเขาก็คือว่า ถ้าข้อไหนเราเข้าใจอ่ะมันจะทำแป๊บเดียว นะฮะมันไม่เหมือนพวกโจทย์ที่แบบจำนวนจริงหรือว่าโจทย์ที่ต้องคิดเลขเยอะๆขนาดรู้วิธีรู้ขั้นตอนแล้วยังใช้เวลาเยอะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความน่าจะเป็นอันไหนที่เราเข้าใจเราทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็ได้แล้ว เห็นไหมฮะ พอเข้าใจไหมอันนี้เราลองเขียนแบบรวบปกติครูก๊อบไม่เคยเขียนรวบอย่างนี้นะ ครูก๊อบจะเขียนว่าขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2เนาะ อ่ะอันนี้ลองเขียนรวบรัดดูถ้าอยาก ให้ครูก๊อบกลับไปเขียนเหมือนเดิม <laughs> ก็บอกนะอันนี้ลองดูนะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับใครมีคำถามใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ โอเคนะ บางคนอาจจะสงสัยนิดนึงอันนี้แถมนิดนึง ทำไม 4C1 ได้ 4 น้องๆจำไปเลยนะครับว่า นะอันนี้จำไปเลยนะว่า ถ้าน้องๆไปเจอสูตร NCR เนี่ย NC1 เนี่ยจะได้ตัว N เลย เช่น 4C1 ได้ 4 5C1 ได้ 5 นะครับแต่มันจะเท่ากับ NC อะไรฮะ NCN อย่างนี้นะมันจะเท่ากัน โอเคไหม NC1 โอ้ โทษทีฮะตกไปนิดหนึ่ง nc1 จะได้ n นะ แล้วก็มันจะเท่ากับ ncn ลบ1เช่นอะไรเอ่ย 5c1 นะมันจะเท่ากับ 5c4 มันมีค่าเท่ากัน ลองไปทดดูก็ได้นะครับ ก็คือถ้าข้างล่างเนี่ยมันต่างจากข้างบน1เงี้ยนะฮะ มันก็มีค่าเท่ากัน หรือข้างล่างเป็น 1 ข้างบนเป็น n จะได้ตัว n เท่าเดิมนั่นแหละ โอเคนะ ต่อมาอีกอันหนึ่งที่อยากให้จำนะครับ คือถ้าอะไร c0 มันจะได้ 1 แล้วมันจะเท่ากับตัวนั้น cn เช่นอะไรฮะ 5c0 นะครับ มันจะเท่ากับ 5c5 แล้วมันจะเท่ากับ 1 อันนี้เท่ากับ 5 อันล่างเท่ากับ 1 อันนี้ถ้าจำได้เนี่ยมันก็จะแบบช่วยประหยัดเวลา เหมือนที่เมื่อกี้ครูก๊อบทำมาอ๋อ 5c1 ก็เลยได้ 5 เลย 4c1 ก็เลยได้ 4 นะ ประมาณนี้นะอ่ะ อันนี้แถมไว้ให้นะเผื่อใครลืมไปแล้วว่าทำไมครูก๊อบได้ 1 ไปแตกสูตร factorial ดูก็ได้ โอเคครับ ข้อนี้ก็ประมาณนี้ฝากไว้ให้ลองทำซ้ำนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้อต่อไปสำหรับข้อ 20 จบแล้ว สวัสดีครับ